วันนี้นะฮะแล้วก็มาอยู่ map ที่อาจจะดีกว่า Brookhaven หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ map นี้นะฮะมีชื่อว่า Livetopia นะ ก็ map นี้นะฮะแทบจะเหมือนกับ Brookhaven เลยนะ แต่ว่าจะเป็น Brookhaven เวอร์ชันที่มีของให้เล่นเยอะกว่านะฮะแล้วก็ map ใหญ่กว่า แล้วก็อาจจะกราฟิกดีกว่าด้วยนะฮะเอาเป็นว่ามันจะดีกว่า Brookhaven หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยในวันนี้นะฮะคือของเนี่ยค่อนข้างจะเยอะกว่า Brookhaven ด้วยซ้ำมั้งนะอันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้เป็นไฟตรุษจีนนะอันนี้อันนี้ตรุษจีนสักอย่างนะเดี๋ยวเราลองดูซิ เอาไว้ถือเล่นใช่ไหมเนี่ยไม่สามารถแบบว่าเปิดไฟได้เหรอเปิดไฟไม่ได้แฮะมันจะมีปืนด้วยนะเดี๋ยวผมขอค้นหาสักครู่หนึ่งนี่อันนี้เป็นพวกปืนนะซึ่งปืนพวกนี้มันจะเป็นออกแนวแบบปืนฉีดน้ำอะไรประมาณนี้นะแต่ว่ามันมีกระสุนมาจริงๆนะมันไม่ใช่แบบจุด พี เอ็น จี แบบ Brookhaven นะเนี่ยอันนี้สมมติอันนี้อันนี้อันนี้เป็นปืนอะไรไม่รู้นะก็เนี่ยเราสามารถกดยิงได้ อ๋ออันนี้จะเป็นปืนเลเซอร์นะฮะซึ่งเวลายิงเนี่ยเราค่อนข้างจะเล็งง่ายกว่า Brookhaven นะก็คือปกติเนี่ย Brookhaven มันจะเล็งแบบเออยังไงไม่รู้อ่ะมันแปลกๆอะแต่ว่าเกมนี้นะฮะคือถ้าเกิดเรากดยิงค้างเนี่ยมันจะยิงตามข้างหน้าตัวละครเราเลยนะแบบเนี้ยแล้วก็มีรถให้เราสามารถเสกได้ด้วยนะซึ่งมันจะมีรถเติมด้วยนะซึ่งเออผมเติมมาเมื่อคืนนะก็คือผมเติมมาฮอมาฮอราคาประมาณหกสิบ Robux นะอันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์นะฮะโอ้มีเสียงด้วยเนี่ยประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวฟังเสียงนะเสียงกับ เอ เอส เอ็ม อาร์ โอ้โอ้แหลกแหลกแหลก อันนี้จะเป็นเฮลิคอปเตอร์นะเฮลิคอปเตอร์ในเกมนี้มันจะแบบเออไม่ได้ดีเท่า Brookhaven นะคือ Brookhaven เนี่ย เฮลิคอปเตอร์เราสามารถปรับระดับความสูงความต่ำได้ใช่ไหมแต่ว่าเกมนี้นะฮะมันจะปรับของมันเองนะก็คือถ้าเกิดตึกมันสูงแค่ไหนเนี่ยมันก็จะปรับตามตึกขึ้นไปเลยนะฮะคือเราไม่สามารถคุมได้แล้วก็โอ้โห lag มากประมาณนี้แหละอ๋อแล้วเกมนี้นะฮะถ้าเกิดเราตกจากที่สูงนะเราจะแบบแอนิเมชันเจ็บเลยนะรู้สึกว่าเราจะต้องแบบไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะถึงจะสามารถรักษาได้แต่ว่าช่างมันแล้วกันแล้วก็เกมนี้นะฮะ map ค่อนข้างใหญ่นะก็คือเนี่ยเราสามารถกดตรง map ได้แล้วเราก็สามารถดูได้นะฮะว่ามันมีสถานที่ไหนบ้างใน map นะเนี่ยมันก็จะมีแบบหลายที่เยอะมากเลยนะอันนี้คืออะไรเนี่ยลองกด navigation ไปนะฮะเนี่ยมันจะนำทางเราได้ด้วยนะเดี๋ยวขอเสกรถไปดูสักครู่หนึ่งมันคืออะไรเอ่ย โอ้ผมขับรถมาเมื่อกี้นะก็อันนี้จะเป็นแบบว่าย่านขายของอะไรประมาณนี้นะเนี่ยมีหลายอย่างมากเลยอันนี้มันอะไรเนี่ยโอ้โหผมผมผมก็ยังสงสัยว่าทำไมผมแหลกนะอันนี้นี่เองอันนี้คืออะไรเนี่ยตัวจีนเหรออันนี้เป็นแบบโซนแบบว่าเมืองจีนเหรอประมาณนี้นะฮะเราสามารถเข้าได้ด้วยนะดูแต่ละอาคารสามารถเข้าได้ด้วยอันนี้เป็นอะไรเนี่ย อันนี้คือมีชุดอะไรเนี่ยอ้าว อ๋อสามารถใส่ได้เป็นชุด ทรี ดี นะฮะชุด สาม ดี มีแบบ สอง ดี ให้เลือกด้วยนะเป็นร้านแต่งตัวโอเคประมาณนั้นโอเคอันนี้เป็นร้านอะไรเนี่ยร้านคนจีนสักอย่างหนึ่งอ๋ออันนี้เป็นแบบเป็นโซนร้านอาหารประมาณนี้นะฮะอาหารน่ากินนะเนี่ยดูดิอันนี้เป็นแบบอันนี้คืออะไรอ่ะสักอย่างหนึ่งไม่รู้ <laughs> แล้วก็ตรงนี้ข้างหลังนะฮะก็มีโต๊ะเดิมนะแล้วก็เนี่ยร้านเนี่ยประดับสวยมากเลยเนี่ย เป็นแบบเป็น Brookhaven เวอร์ชันที่ lag กว่าเดิมนะฮะจังหวะนี้อ่ะละออกไปข้างนอกกันดีกว่านะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้มันตุ๊กตุนสักอย่างหนึ่งแล้วก็มี what the <laughs> หน้ามันหลอนจังวะเนี่ย อันนี้ตัวอะไรเนี่ย เป็นแบบว่ารูปปั้นโชว์ของใช่ไหม <laughs> ทำไมมันมันหลอนจังเนี่ยหน้าตามัน อันนี้เป็นตุ๊กตุนนะฮะอ๋อแต่ผมหายเจ็บแล้วเมื่อกี้ โอเค อันนี้เป็นตุ๊กตุนสักอย่างหนึ่งมีอั่งเปาด้วยนะ อั่งเปาติดมือด้วย เก็บได้ไหมอ๋อมีแบบว่ามีหมวกให้ใส่ด้วยนะ ใส่ได้ไหมอ๋อใส่ได้ด้วย <laughs> เท่ดี โอเคเดี๋ยวผมไปสำรวจโซนอื่นบ้างดีกว่านะ โซนนี้มันเป็นแบบโซนตรุษจีนนะ ใหญ่มากเลยโซนเนี้ย ผมจะไปแถวแถวเออโซน airport แล้วกันนะ เออหรือว่าผมจะไปที่อื่นดีวะเนี่ย มันนี่แบบโซน อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้รถไฟเหรอ เดี๋ยวผมขอไปดูหน่อย มาเสกรถมา โอ้ lag ขนาดเสกรถยัง lag เลย โอเคแล้วก็ไปนะฮะ รถขับง่ายนะ โอ้โห lag มากอ๋อแล้วก็ตรงนี้นะฮะ มันจะมีหุ่นยนต์ให้ขับด้วยนะ ก็คือเนี่ย อันนี้จะเป็นเอ่อแท่นเกิดหุ่นยนต์นะ เราสามารถจะแบบโอ้โห lag มาก แล้วสามารถจะขึ้นไปขับได้ด้วยนะ แต่ว่ามันจะขึ้นยากๆหน่อยนะ ก็สงสัยจะต้องเสกฮอมามั้งเนี่ย เนี่ยแล้วนั่งตรงนี้นะ เนี่ย ถ้าเกิดเรานั่งเนี่ยเราสามารถจะขับหุ่นยนต์ได้นะ เนี่ย <laughs> สามารถขับหุ่นยนต์แบบนี้ได้เลยแล้วแล้วก็ไปป่วนเมืองนะฮะ เนี่ย เสียงโคตรดีอะโอเค ประมาณนี้นะฮะ เป็นฟังก์ชันแบบว่าหุ่นยนต์เอาไปขับป่วนได้ ก็ตอนนี้แล้วกันนะ ผมไม่ขับต่อละขี้เกียจโอ้ <laughs> ยังแหลกอีกแล้วเนี่ยในเป็นร้านดอกไม้ แล้วก็ข้างหลังนี้มีอะไรเนี่ย ข้างหลังนี้เป็นรถไฟฟ้าเหรอ แล้วก็มีร้านปลาอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะ เกมนี้ เดี๋ยวผมขอแบบว่าเข้าไปดูหน่อย อันนี้เป็นรถไฟฟ้าใช่ไหมรถไฟฟ้าใต้ดิน ขอเข้าไปดูหน่อยมีอะไรไหมโอเค อันนี้เป็นเออโซนรถไฟใต้ดินนะ เนี่ยลองลองมาดูซิ อันนี้ผมเดินสวนทางหรือเปล่าเนี่ย ใช่ อันนี้ผมเดินสวนอยู่ <laughs> โอเค เราสามารถเช็คบัตรได้ แต่เราไม่มีบัตรอยู่แล้วนะ แล้วก็อันนี้เป็นแผนที่รถไฟ อ๋อ เป็นแผนที่ ตอนนี้กำลังจะมาที่ Downtown Crossing แล้วเราแล้วเราอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ เราอยู่ที่ Beach Station นะ Beach Station อยู่นี่เลยนะ รถไฟกว่าจะมานานนะเนี่ย อ๋อ แล้วก็มีเวลาให้ดูด้วยว่ารถไฟจะมาตอนไหนนะ อีกสองนาทีใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมขอนั่งรอรถไฟสักครู่นึงแล้วกันนะ ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดเรานั่งรถไฟเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะเกมเนี้ย ระหว่างนี้ผมเดี๋ยวผมขอ test item รอแล้วกันนะ ผมแบบอยากจะเสก item มาลองเล่นดู มีกีตาร์ไฟฟ้านะ อาจารย์แดงกีตาร์อ๋อเราสามารถเล่นได้ด้วย ลิขสิทธิ์ไปเนี่ยเออแล้วก็เกมนี้นะฮะ มีสิ่งที่ผู้เล่นใน Brookhaven ชอบกันนะฮะ ก็คือกล้วยนะฮะ ถือกล้วยมา กด emote ท่าที่สาม กดตรง emote <laughs> ถ้าเกิดกดไปแล้วมันจะเป็นแบบคลิปนั้นหรือเปล่านะ กดไป เอ่อ never mind ฮะ คือเขาจะเปลี่ยนแอนิเมชันหลังจากที่เรากด emote นะทำให้เราไม่สามารถจะทำท่าแบบว่าซัดๆแบบใน Brookhaven ได้นะ so sad เอฟ เอฟ ช่างมันแล้วกัน โอเค อีกหนึ่งนาทีจะมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวตัดภาพไปเลยแล้วกันนะ มาแล้วนะฮะ จังหวะนี้รถไฟฟ้านะ มาว่าไวกว่าเวลาเนี่ย เวลายังยังไม่แบบยังไม่หมดเลย โอ้ เรานั่งรถไฟกันดีกว่านะฮะทุกคน เราสามารถขับได้ไหม ผมขับได้บอเอาผมขับได้ด้วยเหรอ แต่ว่าขับไม่ได้หรอกนะ มันแค่ดูวิวเฉยๆนะ ไป รถไฟไปกันเลยนะฮะ โอ้จังหวะนี้รถไฟออกตัวแล้วนะฮะ sound effect โคตรดีอ่ะ อันนี้เป็นแผนที่รถไฟนะ แล้วก็มีปุ่มมากมายที่เรากดไม่ได้นะอ๋อแล้วก็ตอนนี้เรามาถึงสถานี Downtown Crossing นะ ผมไม่ลงอ่ะ ผมอยากไปอีกต่อแบบว่าสักสองสถานีอ่ะเออแล้วก็ที่ ยู ไอ ผมหายแบบนี้นะฮะ ก็คือผมสามารถปิด ยู ไอ ได้นะแต่ผมขอเปิดสักนิดนึงแล้วกันนะ อย่างน้อยก็แบบเปิดให้มันกระโดดได้แล้วกันนะอ๋อแล้วก็รถไฟเกมนี้ระบบดีนะ ก็คือถ้าเกิดเรากระโดดเนี่ยเราไม่เด้งออกไปนะ คือปกติเนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบที่แบบมันไม่ได้ออกแบบระบบแบบว่าเดินบนอะไรที่มันเคลื่อนที่อยู่เนี่ย มันจะสามารถเด้งออกไปได้เลยนะฮะ เพราะว่ามันแบบเราโดดนิ่งๆแต่ว่ารถเนี่ยมันขยับอยู่นะฮะ แต่ว่าเนี่ยในนี้ดีระบบดีนะ ไม่เด้งออกไปสามารถเดินเล่นได้สบายใจประมาณนี้นะสำรวจระบบสุดท้ายดีกว่านะก็คือระบบบ้านนั่นเองนะเหมือนกับ Brookhaven เลยก็เนี่ยอันนี้เป็นการเลือกพื้นที่บ้านนะ ผมจะเลือกเป็นนี่แล้วกันนะ แล้วก็ สร้างบ้านเนี่ย มันจะมีบ้านหลายอันให้เราสร้างเลยนะ แล้วก็บ้านที่แบบไม่ pay to win เนี่ย มันก็ถือว่าหรูมากๆนะเนี่ย คุณสามารถสร้างปราสาทได้ด้วยนะ มีแบบมีบ้านไข่ มีอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย คือเป็นแบบ เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะแบบนี้ โอเค ผมขอสร้างแบบปราสาทดูแล้วกันนะมาดูกันว่าปราสาทเนี่ยมันจะใหญ่แค่ไหนนะ โอเค สร้างมาปุ๊บ อลังการแล้วเนี่ย เป็นว่าปราสาท ทู ดี นะเอาละเข้ามาปุ๊บ อ๋อ เอา ฮะ <laughs> เดี๋ยว ไม่มีอะไรเลยเหรอ try me ให้ลองกดเหรอ ให้ปั๊มสักอย่างหนึ่ง อะไร อ๋อ เป็นการสร้าง อ๋อ มันเป็น <laughs> มันเป็นบ้านลมยางนี่หว่า นึกว่าจะบ้านหรู โอ้ โดนแกงนะฮะจังหวะนี้ เอาละ เข้ามาสิ โอ้นี่เป็นเออบ้านยาง นอนได้ โอ้ อะไรเนี่ย เดี๋ยว <laughs> ทำไมจู่ๆมันมีน้ำมาเนี่ย Happy April Fool Day <laughs> โดนบ้านแกงเฉยเลยเอาละจังหวะนี้นะฮะ สุดยอดมากนะ ระบบบ้านเนี้ย เอ้า มันก็มีห้อง มันก็มีห้องหรูๆนี่หว่า อันนี้เป็นเอ่อห้องทีวี ห้องน้ำสักอย่างหนึ่งโอเค อันนี้เป็นบ้านที่แบบ April Fool Day นะ เดี๋ยวผมขอไปแบบไปบ้านอื่นบ้างดีกว่านะ อันนี้เป็นบ้านหลังที่สองนะฮะ ถือว่าหรูกว่าเดิมนะ ไม่ไม่ได้หรูหรอก มันเป็นฐานทัพมากกว่านะ โอเค อันนี้เป็นบ้านหลังที่สอง อันนี้คือของจริงแล้วนะฮะ ไม่ใช่แบบ April Fool Day แบบเมื่อกี้นะ สิ่งต่างๆในบ้านเราสามารถใช้ได้หมดเลยนะ ก็คือมีแบบสามารถปั่นน้ำได้ เลิกน้ำปั่นได้ เราเราอะไรมาปั่นไว้แหละ ไม่ได้หยิบอะไรมาเลยนะ โอเค เราสามารถกินได้ประมาณนี้ cook ได้นี่ มีหลายเมนูให้ทำด้วยนะ อันนี้คือข้าวผัดเหรอ มีข้าวผัด โอ เอส มานะฮะ จังหวะนี้หิวเลย ข้าวผัดมันดูแบบ มันดูกลมมากเลยเนี่ยดูดิ <laughs> ถ้าเกิดเป็นชีวิตจริงนี่น่าจะเป็นแบบข้าวแบบแข็งมากๆนะ คือแบบถ้าเกิดมันจะติดกันได้ขนาดนี้นะ ตรงนี้เป็นลิฟต์ใช่ไหมโอเคลิฟต์เราสามารถจะเลือกชั้นได้ เป็นชั้นใต้ดินนะ ชั้นลบหนึ่ง ลบหนึ่งไหนดูหน่อย โอ้ อันนี้มันเป็นโรงงานนิวเคลียร์ได้ไงเนี่ย แล้วเราสามารถโดดได้เลยเหรอ่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ใช่เราสามารถโดดได้เลยนะฮะ โดดจากชั้นแบบว่าลบหนึ่งไปลบลบสามได้นะ สามารถใช้คอมได้ด้วย คอมใช้ทำอะไรอ่ะ <laughs> เปิดอยู่หน้าเดียว โอเค แล้วก็อันนี้เป็นที่เก็บของนะฮะ สามารถเปิดได้ทุกบานนะ โอเค โดดไปเลยแล้วกันนะ โดดมาปุ๊บปุ๊บ อ่า อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้เป็นเครื่องสูบน้ำเหรอ <laughs> นี่นี่เรา นี่เราอยู่ที่ไหนวะเนี่ย วิจัยบำบัดน้ำเสียแล้วหรืออะไรเนี่ยอ๋อแล้วก็มีกันอันนี้มีคอม gaming กันนะ มีคอมแบบ gaming สามร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ทักษิณ gaming คือนอกจากเมืองเนี้ยมันยังมีที่อื่นด้วยนะ ก็คือแบบเราสามารถจะเนี่ย เราสามารถจะ warp ไปแบบ Mystery Forest เอ่อ Mountain แล้วก็เนี่ยมี Dream Island เลยนะ เนี่ยเราสามารถ warp ได้เนี่ย ผมสามารถกดสวิชได้แล้วก็ warp ไปนะฮะ แล้วแล้วมันอยู่ในเซิร์ฟเดียวกันด้วยนะ คือแบบเซิร์ฟเดียวของเกมนี้แบบอยู่ทุก map เลยใช่ไหมเนี่ยเนี่ยประมาณนี้นะฮะ เนี่ยมันจะเป็นแบบสถานที่ที่สวยมากๆนะ ดู อันนี้เป็นแบบวิวนะ วิวดีเนี่ย โอเคก็ถ้าเกิดผมอธิบายเกินไปมันน่าจะยาวเกินนะคลิปนี้เอาเป็นว่าจบไว้แค่นี้ดีกว่านะฮะ อันนี้ขนาดแบบยังเล่นไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เกมมันมีอะไรให้เยอะมากเลยนะ ถือว่าแบบเป็นเกมที่คล้ายๆ Brookhaven ที่แบบมีคุณภาพมากๆนะเกมเนี้ยแต่ถามว่ามันดีกว่า Brookhaven หรือเปล่านะ อันนี้ผมก็ไม่สามารถสรุปได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดผมสรุปเนี่ยผมน่าจะโดนทัวร์ลงนะ ก็ให้คนดูแต่ละคนสรุปเองแล้วกันนะ เท่าที่ดูมาเนี่ยคิดว่าแบบไหนมันดีกว่ากันนะ โอเคเป็นว่าสำหรับลาไปก่อนแล้วกันนะ ก็บ๊ายบายฮะ